ครับสวัสดีครับชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผมเราก็จะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่ วันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จะเป็นอีเวนต์อะไรไปดูกันครับผมภาวนาอย่าให้เป็นอีเวนต์ อีเวนต์อะไรก็ได้อะที่มันไม่ใช่อีเวนต์จี้อีกแล้วอะเบื่อแล้ว จริงนางนี้สัปดาห์นี้ผมก็ได้มานะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฟี้ยวแบบแปดกีตัน ในที่สุดแบบแปดกีตันก็มาเมืองไทยสักที เพิ่มโอกาสไหม หาได้ยังไงถามว่าหาได้ยังไงได้จากการรวม เฮ้ยผมมีอยู่นี่ว่า ใช่ป่าวะ อันเดียวปะ มันอันเดียวกันปะ ไม่ใช่เว้ยสัตว์ <laughs> กูก็ว่ามันคุ้นๆต้อง A บวกเว้ย สรุปกูต้องไปหาแบบแปลง A บวกใช่ไหม สุ่มดูปะ อืม A บวกอ๋อต้องคิดตันลมถึงจะได้แบบแปลงคิดตัน โอเคไว้จับสักอันครับผมผมไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหาดิได้ชิ้นส่วนที่อะไรไม่รู้ อ๋อต้องเป็นชิ้นส่วนนี้นะครับ
แจม แจม
กลับไปเลยกลับไปเลย อืมแบบแปลนคิดตันนะครับผม สัปดาห์ที่สามก็มาวะอุ้ยสัปดาห์ที่สามมันเก็บไปได้เจ็ดอันเลย อ๋อสะสมครบสามอันแลกไอ้นี่ได้ ถ้าครบเกียร์นะครบสามอันต้อง A บวกครบสามอัน ถึงได้แบบแปลนคิดตันเหรอ ไหนมีแสงเกียรติยศเปล่าแสงเกียรติยศมีเว้ยแจ๋วแจ๋ว แจ๋วเว้ยแต่มันต้องเจ็ดอันนะบรรพบุรุษไฟไหนของคุณ คุณใช้บรรพบุรุษไฟไหนของคุณทำ จับแล้วคุณไม่ได้อะไรดูจากรูปทรงแล้ว คงไม่มีอะไรดีขึ้นมาครับผม เฮ้ยมันได้ยากจังวะ อีเวนต์นี้รู้สึกว่าจะได้ยากเหลือเกินครับผม
โคตรไวอะ
แบบแปลนกีตาร์นี่ก็ต้องเอาชิ้นส่วนนะครับต้องเป็นชิ้นส่วนนะครับผมแบบอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งมา เมื่อกี้นี่เอง
มีแฟบไหม มีแฟบด้วย เขาว่าแข่งเขาให้มาฟรี เออ ไม่ได้จ่ายตังค์ อืม
อีเวนต์เล่นถ้าเราเล่นตามนี้เราก็จะได้
จ่ายแค่พวกนี้นะ
พวกนี้ครับผม ซึ่งแบบแปลนผมก็มีอยู่แล้วคงไม่ได้ใช้อะไรมากมาย
เลิกเอาเห็นไฟแช็กอะไร
ซึ่งวันนี้ผมรับเต็มๆครับสามร้อยเพชรครับผม
อ๋อ
อ่า
อ๋อ โอ้
รวมไปคงจะไม่ได้อะไรผมเพราะมันไม่ขึ้นอีเวนต์ ถ้ามันถ้ามันรวมแล้วได้มันจะขึ้นอีเวนต์รวม
สู้ ทำไร เดี๋ยวฟังสู้
แบบแปลนผมมีอยู่แล้วนะครับผมไม่รู้จะเอาดีเปล่าแต่จะทำอีเวนต์อยู่ครับ
สู้
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แต่